สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรา After School ได้มาถ่าย EP แรกที่สยามตอนนี้
ผมธนดลนะครับ safe ก็ได้
asma ค่ะ
อันนี้ซิมนะคะ แล้วก็นี่
ลีครับ
ส่วนนี้ก็แขกรับเชิญที่เชิญมาชื่อ
เชอร์เน่ค่ะ
ใช่โอเคก็วันนี้ก็ได้ภารกิจจาก Principal มา ซึ่งจะเป็นอะไรก็ขอจดหมายก่อน โยนมา <laughs> โอ้
แต่ไม่ถึงนะครับ
ถือ มาอ่านจดหมายกันว่านี้น้องทำอะไร ให้คนแบ่งกลุ่มสามโดยให้แขกรับเชิญเป็นคนเลือกสองกลุ่มนี้มีเวลา1 ชั่วโมงที่จะไปหาเบอร์หรือไลน์ให้มากที่สุด โดยวิธีไปเล่นมุกจีบ กลุ่มไหนที่ได้เบอร์หรือไลน์จะได้ลงโทษอีกกลุ่มหนึ่งขอให้โชคดีจาก principal ก็แบ่งกลุ่มก็ให้เชิญเน่เลือกว่าเอาสองคนสองคนจากสามสี่คนเนี่ย
โอเค
และอีกคนหนึ่ง
อันนี้มาก็ได้
ไปก่อน
สิ่งที่ทำให้พวกเราชนะมีอยู่ 3คำครับ
เราหน้าหม้อ
ทำไมวันนี้เราต้องชนะหรอ
พวกเราสวยอ่ะ
สามคำสั้นๆนะแต่เวลาชั่วโมงหนึ่งเฮ้ยเพแล้วเพแล้วต้องไปแล้วเนี่ยต้องไปแล้วเนี่ยตอนหนึ่งมาเด็กเรียนวะเอาหาที่ร่มอยู่ก่อนที่ร่มวาง
ตอนนี้พร้อมมากเลยครับ เปิดไลน์รอแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็ได้3-4คนเลยนะตอนนี้
คือตอนนี้เราจะไปหาที่เงียบๆนะคือกลยุทธ์ของพวกเราสองคนนะครับ
จะได้ของง่ายๆกันหน่อยนะไม่ต้องอายใครด้วย ขอเลย
เราจะไม่มีใครให้อายใช่ไหมเนี่ย
ขอโทษนะคะ ขอไลน์หน่อยได้ไหมคะไลน์ใครก็ได้ค่ะ
ยาตาวี
อะไรหรอวีให้ไลน์พี่ ทำไมอ่ะ ขอไลน์ใครก็ได้ค่ะ ทำไมอ่ะพี่เอาไปทำอะไร น้องค่ะ
เฮ้ยให้ด้วยว่ะ
แกเราขอไลน์ได้ปะขอไลน์ได้ปะใครก็ได้
ใครก็ได้ใช่ไหม
ลาขอไลน์ได้ปะ
อยากรู้จักไงขอไลน์ได้ไหม
สองคนเลยก็ได้
เราได้มาเท่าไหร่แล้วนะสามเอาของสองคนเลยก็ได้
เราว่านะไอ้แขกรับเชิญนะแม่งได้ไปหลายคนแล้วแหละ
เราไม่ได้สักคนเลยแข่งให้สวยชิบหายใครไปขอได้วะ
เฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไงเซฟ
กดดูสิครับโทษนะครับ ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
มีแฟนแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอไลน์หน่อยได้ไหมเอาไป
โทษนะครับ ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ ไลน์ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอโทษนะขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะนะขอลองนะคะ ขอลองนะคะ ขอไลน์หน่อยได้ไหม
เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาแบบมีเพื่อนมาให้ขอค่ะได้ไหมคะ
ใครอะคะ
อยู่แถวนี้คือเขาเขินมากได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร รู้สึกว่าเราโคตรแบบเสียเวลากับการกิน กินอะไรฮ่องกงวัฟเฟิลไหมน่ากินอะ ฮ่องกงวัฟเฟิลน่ากินอะนี่ไงร้านนี้ดังมากเห็นใน IG เยอะอะเฮ้ยนี่เรามาโปรโมทให้คุณเลยนะเอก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 ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์เลยเนี่ยอ้าวไม่มีคนขายปะปะปะจะบอกเลยว่ากลุ่มนู้นเตรียมตัวแพ้เราได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว หกคนแล้ว เฮ้ยเอาเท้าออกหน่อยเอาเท้าออกหน่อยมันมาเหยียบหัวใจเราอะ กู เอาคุณอ่ะ อ้าวเฮ้ย
ไม่ต้องโม้ไม่ต้องโม้ไม่ต้องโม้เงียบเลยไม่ต้องโม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกันด้วยเว้ย
ได้กี่คนวะ ได้กี่คนเพื่อนโอ้ยแค่คนน้อยอย่างเฮ่
โอ้ซื้อของกินด้วย
อ๋อพวกกูไปช้อปปิ้งมาระหว่างเราพวกมึงได้คนอ่ะเหลืออีกกี่นาทีต้องกลับไปเจอกันที่จุดนัดพบ
10 กว่าคนจริงจัง
จริงๆก็ได้แบบ10 กว่าคนไม่ได้
5
ได้15
ปา15 นาทีจะหมดแล้วเนี่ย
15 ที
ขอโทษนะคะ ขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะขอไลน์หน่อยได้ไหม
เขากินอยู่
ใครก็ได้ค่ะแบบ4 คนเลยก็ได้ค่ะเอาเลยนะ
เอาไปทำอะไรเหรอคะ
คือ
อุ้ยเอาใหม่มึงพูดเลย
ก็อยากรู้จักไงกินอร่อยไหมคะถามก่อนอร่อยไหม
อร่อยอร่อยค่ะ
เออขออะไรได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ขอลองนะนะขอได้ปะ ขอได้ไหม ถ้าอร่อยต้องให้ไลน์ถ้าไม่อร่อยไม่ให้ อร่อยวะถ้าอร่อยก็ขอไลน์หน่อย
เธอเราขอไลน์หน่อยได้ไหม ทั้งคู่เลย
ไม่มี underscore
ขอวันนี้ได้ไหม เอาไปทำอะไรอ่ะอยากรู้จักเฉย
ก็จบเวลา ไปแล้วชั่วโมงหนึ่งครบแล้วชั่วโมงหนึ่ง ขอถามก่อนกลุ่มเราได้กี่คนได้กี่คน
10 กว่าคน
3
13แปะ 13 คน
3
กลุ่มนี้ขอเน้นว่ากลุ่มนี้มีตัวช่วยเป็นตากล้องนะ
ก็3 คนเท่ากันอยู่ดีนะ
ดูหน้าดูหน้า
กี่คนกี่คน
ได้ 10 คนแต่ดูหน้าได้ดูหน้าได้ดูเป็นโอ้มีแบลด้วยพี่ก็สวย
ดูหน้า
ก็คือว่าใครชนะใครชนะ
เราชนะ
อะไรอะไร ไปไปไป
ท็อปเราเดอะท็อป
ต้องอะไรนะต้องลงโทษพวกนี้ ยืนรอจับกลุ่มแป๊บ
ตากล้องไม่เกี่ยวนะ
เราลงโทษให้ทำอะไรดีอะสองคนนี้ หน้าผู้ชายอย่างงี้ให้ทำอะไรดีวะ
หน้าหม้อๆเลยว่ะ
หน้าหม้อ ขออะไรทำอะไรดีอะ
ทำอะไร
เต้นเต้นเต้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
แกยังถูกเผาไหม
ไก่ย่างถูกเผาตรง
เต้นตรงนี้เลย
เฮ้ยตรงคนเยอะๆตรงนู้นตรงคนเยอะๆโอเคปะเต้น
โอเคเต้นไก่ย่างถูกเผาตรงนู้น
เฮ้ยอะไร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  อะไร เต้นไก่ย่างถูกเผา สองครั้งตรงลานคนเยอะๆตรงนู้น ปะโอเคโอเคคิดออกแล้วเว้ยคิดออกแล้วเว้ย
ตามมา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 
บอกความดี
ตามไปก่อนตามไปก่อน
พากูไปไหนเนี่ย
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มีอะไรจะพูดไหมแพ้มีอะไรจะพูดไหม
เฉยๆชิวๆเข้าใจไหมแบบไม่มีอะไรมาก
ทำไมก็ต้องยอมรับ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วจะมาจะมวยจะควรจะเด็กอะไรอะไรก็มาเถอะ
แล้วเจอกันครั้งเดียวเนาะ
เจอครั้งเดียวกูเต้นๆไปเถอะทำแล้วทำ
ขอให้ทำอะไรนะ
จะเต้น
เลย
ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันก็ไม่เสียบมันก็ไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันก็ไม่เสียบมันก็ไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเออ
ก็เสร็จไปแล้วกับการขอเบอร์ผู้ชายหลายๆคนผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงหลายๆคนเป็นไงคนแพ้รู้สึกยังไง
เฉยๆชิว
ดีมากเราก็คนชนะก็
รู้สึกสวยแป๊บ
ก็ขอ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ
เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ